ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความมืดมัวกันลูกไกล แต่ ลูกเชื่อพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า 2 กุมภาพันธ์ ในปฏิทินก็บอกว่าเป็นวันที่เราฉลองการถวายพระกุมารเจ้าในพระวิหาร ก่อนนั้นยังบอกยาวกว่านั้นอีกก็คือวันแม่พระถือศีลชำระและถวายพระกุมารเจ้าในพระวิหาร ก็ประเพณีที่เกิดขึ้นในอดีตนั้นก็คือว่า เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งให้กำเนิดแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการชำระตัว ถ้าเกิดลูกชายก็จะต้องใช้เวลาเท่านั้นเท่านี้วัน ถ้าให้กำเนิดลูกสาวก็ต้องใช้เวลาเท่านั้นเท่านี้วันก่อนที่จะไปชำระตัวในพระวิหารและถวายลูกของตัวเองแก่พระเป็นเจ้านี้นะครับ ในพระคัมภีร์วันนี้ก็บอกว่า โยเซฟพร้อมกับพระแม่มารีนำพระกุมารไปที่กรุงเยรูซาเล็มเพื่อถวายแด่พระเจ้ามีเขียนในพระคัมภีร์ของพระเจ้าว่าจะต้องถวายบุตรชายคนแรกแด่พระเจ้าและถวายเครื่องบูชาคือ นกเขาหนึ่งคู่หรือนกพิราบสองตัว อันนี้ก็ พอสำเนาที่ว่าสำหรับครอบครัวยากจนก็สามารถซื้อได้นะครับ แล้วเราก็เห็นว่า แม่พระกับนักบุญโยเซฟเนี่ยตลอดชีวิตก็ไม่มีอะไรที่ บอกว่าร่ำรวย หรือว่ามีฐานะดีนะครับแต่ว่าคงจะหาเช้ากินค่ำ แต่ละวันก็ขึ้นอยู่กับการงาน ที่ตัวเองสามารถที่จะพบที่จะ ทำแล้วก็ได้ค่าจ้างมาสำหรับจะเลี้ยงครอบครัว ในวันนี้เราเห็น มีการถวาย มีการถือศีลชำระคือ ในกฎหมายยิวเขาก็บอกว่าผู้หญิงคนที่ให้กำเนิดลูกเนี่ยก็ถือว่ามีบาปมีมลทินจะต้องมีการชำระนะครับส่วนการถวายพระกุมารในพระวิหารนั้น ก็ธรรมดาชาวบ้านเขาก็ถวายลูกคนแรกอยู่แล้วเพื่อจะได้บอกกับพระเป็นเจ้าว่าช่วยอวยพร สำหรับ ครอบครัวและเด็กคนต่อๆไปด้วย ก็ยังมีธรรมเนียมในการที่ถวายสิ่งของสิ่งแรก อย่างจะเป็นข้าวที่พวกเราได้มาเป็นผลผลิตแรกๆหรือผลหมากรากไม้บางคนก็เอามะม่วงบ้างเอาทุเรียนบ้างก็เป็นธรรมเนียมที่ดีคือมอบแก่พระเป็นเจ้าเพื่อจะได้ขอพระองค์อวยพรสิ่งที่เรามีและจะมีต่อไป อันนี้ความหมายของการที่ มีการถวายพระกุมารเจ้าในพระวิหารนั้น ก็ เป็นสิ่งที่พวกเรา มามองดูว่า พระเยซูเจ้าซึ่งเป็นพระเป็นเจ้าเนี่ย มาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อจะได้เป็นหนึ่งเดียวกับพวกเรา และจะได้ถวายแด่พระบิดาซึ่งวิญญาณทั้งหลายที่เกิดในโลกนี้ตั้งแต่อาดัมและเอวาจนถึงคนสุดท้ายนี่นะครับ พระองค์ท่านทรงนำความรอดมาให้ นี่ก็ผ่านไปตั้ง 2,000 กว่าปีแล้วที่พระเยซูเจ้าได้มา นำความรอดมาให้ สำหรับคนที่รอคอยทั้งหมด ตั้งแต่พ่อเฒ่าซิเมออนเมธาวนาไปจนถึงเราทุกๆคนและจนถึงวันสิ้นพิภพ ใครที่เชื่อในพระองค์ คนนั้นก็จะได้รอด เราเชื่อว่าพระเยซูเจ้าจะมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ เราก็กลัวว่า อาจจะเป็น วันสุดท้าย หรือว่าวันสิ้นโลก ที่บอกว่าวันสิ้นพิภพจะมาถึงนั้นพวกเราก็เชื่อว่าจะมีเพียงแต่ว่า จะมาเวลาไหนไม่สำคัญสำคัญคือเรามีความพร้อมที่จะอยู่กับพระบิดาเจ้าทุกๆวันหรือเปล่า ถ้าเราอยู่กับพระองค์แล้ว พี่น้องครับไม่มีอะไรที่น่าจะทำให้เรากลัว แม้จะวันสิ้นพิภพพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ไม่มีความหมายอะไรใช่ไหมครับ เพราะเมื่อเราอยู่กับพระเยซูเจ้าแล้วมันก็มีแต่การผ่านจากโลกนี้ไปสู่โลกหน้าเท่านั้นเอง ฉะนั้นเมื่อพระเยซูเจ้ามาเกิดเป็นมนุษย์พระองค์ไม่ได้นำความสิ้นสุดของโลกมา แต่เพียงแต่พระองค์นำ ความรอด ที่พระเจ้า จะเริ่มต้นในชีวิตของเราแต่ละคน และก็ทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นสำเร็จบริบูรณ์ไป การถวายพระองค์แด่พระบิดาเจ้าสวรรค์นั้น มันก็เป็น เหตุการณ์ที่ ทำให้พวกเราจะต้องมาพิจารณาตนเองเหมือนกันว่าเราถวายตัวเองแก่พระบิดาเจ้าหรือยัง ทุกๆวันเราก็ถวายตนเองแก่พระบิดาเจ้าถวายพระเยซูเจ้าแด่พระบิดา มีการทำเดชะพระนามเป็นการอวยพรตนเองตั้งแต่เช้า ว่าวันนี้ก็เป็นวันของพระองค์ และเราจะร่วมมือในการ ทำให้ ชีวิตของเรานั้นรอด และไม่ใช่ชีวิตของเราเท่านั้นแต่ชีวิตของทุกๆคนที่ เราจะต้องรับผิดชอบด้วย นอกจากนั้นพี่น้องครับวันนี้ก็เป็นวันของนักบวช เป็นวันฉลองนักบวชด้วยเพราะว่า เราถือว่า บรรดานักบวชจะเป็นชายหญิง ก็ถวายตัวแก่พระเป็นเจ้าเพื่อรับใช้พระองค์ตามความถนัดหรือพระพรสวรรค์ที่ตัวเองได้รับ จากคณะ แล้วก็ดำเนินชีวิต ในโลก บางคนก็ ดูแลการศึกษาบางคนก็ดูแลเรื่องสุขภาพอนามัย บางคนก็ดูแลเรื่อง ความเจ็บความไข้ และอะไรต่างๆเหล่านี้ พระเยซูเจ้าเอง เป็นผู้ที่ จะอยู่กับพวก บรรดานักบวชทั้งหลาย ครั้งหนึ่งพระองค์เคยทำอัศจรรย์อย่างไรทุกวันนี้พระองค์ก็จะต้องใช้มือของเขานั่นแหละช่วยทำอัศจรรย์ ก่อนนี้พระองค์มีผู้เดียวแต่ตอนนี้พระองค์ก็มีมือของพระองค์ มี สมาชิก ที่ดูแลเอาใจใส่ สิ่งที่ขาดแคลน ทั่วโลกอย่างเช่นวันที่31มีการฉลอง นักบุญยองบอสโกเนี่ยแล้วก็เห็นว่า พระจิตเจ้าดลใจให้นักบุญยองบอสโก ได้ดูสถานการณ์ของเด็กในสมัยนั้นว่าเป็นสถานการณ์ที่แย่ที่สุด บรรดาเด็กๆทั้งหลายนั้นน่ะถูกทอดทิ้ง คนที่ พ่อแม่ตายตัวเองเป็นกำพร้าเนี่ย ไม่มีใครเหลียวแลเลย ฉะนั้นจะต้องไปขโมยของกินอยู่ทุกวันเดี๋ยวก็ถูกตีบ้างถูกด่าบ้าง นักบุญยอห์นบอสโกก็ จับจุดได้แล้วก็ร่วมมือกับพระเป็นเจ้าในการที่จะอบรมเด็ก นอกจากจะสอนเด็กให้ เรียนแล้วก็ ยังให้วิชาความรู้และที่สำคัญก็คือให้พระเป็นเจ้าแก่เขา ให้เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ ตามน้ำพระทัยของพระองค์ นี่คือชีวิตนักบวชพี่น้องเขาถวายตนเอง โดยที่ละทิ้งบิดามารดาครอบครัว แล้วก็มาอยู่ในกลุ่ม ซึ่ง เขาก็มีวินัยอยู่ว่า จะต้องสวดด้วยกันทำงานด้วยกันแล้วก็ จะร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันจนตลอดชีวิต พวกเราในวันนี้จึงคิดถึงนักบวชเป็นพิเศษพี่น้อง ขอให้นักบวชแต่ละคนที่ถวายตนแก่พระเป็นเจ้าแล้ว จงมีความสุขนะครับ หลายครั้งเราบอกว่านักบวชเนี่ย แม้จะไม่ร่ำรวยแต่ก็ ร่ำรวยด้วยเพื่อนพี่น้องแล้วก็ได้รับการดูแลเอาใจใส่จนถึงที่สุดของชีวิต อันนี้ก็คือรางวัลที่พระเป็นเจ้าประทานให้นักบวชก็ขอพระเป็นเจ้าโปรดให้สมาชิกของแต่ละคณะนั้นเจริญเติบโตมากขึ้นนะครับสวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์